สาวไทยทำเต็มที่แล้วพ่ายให้กับโดมินิกัน 1-3 เซต หล่นไปแข่งในรอบชิงที่ 11 ในศึก U18 ชิงแชมป์โลก สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า 18 ปี ชิงแชมป์โลก 2021 ที่สนาม ออดิโตริโอ เดลปูเอโบ เมืองดูรังโก ประเทศเม็กซิโก ในวันที่ 29 กันยายน 2564 รอบจัดอันดับ 9-12 ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติโดมินิกัน ทีมชาติไทยเอาชนะเปรูมาได้ 3-0 เซต ในรอบจัดอันดับ 9-16 ส่วนโดมินิกันเอาชนะปอร์โตริโกมาได้ในรอบเดียวกัน โค้ชด้วงกิติเดชอาจวิชัย หัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทย ส่งผู้เล่นนำโดยดลพรสินโพ อลิสราลุนไทยสงฆ์ สุชานันท์แน่นอุดร พิญญดาโต๊ะพ่อ อัมพา สนสุรัตน์ กัญญณัฐพลมศรี ในการแข่งขันนะครับ 2 เซตแรกโดมินิกันทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่และคล่องตัวกว่า รวมทั้งเกมรุกกับเกมรับทำได้อย่างยอดเยี่ยม เอาชนะไปก่อน 25-16 และ 25-18 นำไป 2-0 เซต เซตที่ 3 สาวไทยทำผลงานได้ดีขึ้น ก่อนที่จะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปได้ 26-24 ไล่คืนมาเป็น 1-2 เซต พอมาถึงเซตที่ 4 นะครับ ทั้งคู่เริ่มเกมได้อย่างสูสี แต่พอมาถึงช่วงกลางเกม ทีมไทยเริ่มพลาด ทำให้โดมินิกันเริ่มทำแต้มออกห่างไปที่ 17-12 ไทยพยายามไล่แต่ก็โดนนำไป 22-19 สาวไทยไล่ขึ้นมาได้ถึง 20-23 แต่ไม่ทัน สุดท้ายโดมินิกันเอาชนะไปได้คะแนน 25-21 สรุปผลการแข่งขันโดมินิกันชนะไทย 3-1 เซตด้วยคะแนน 25-16 25-18 24-26 และ 25-21 อัมพา สนสุรัตน์ หัวเสาทีมชาติไทยทำแต้มสูงสุดในเกมนี้นะครับ ทำไป 17 คะแนน รองลงมาก็เป็นดลพรสินโพทำไป 14 คะแนน ทีมชาติไทยพ่ายในรอบจัดอันดับ 9-12 นะครับ ทำให้หล่นไปแข่งขันในรอบชิงอันดับที่ 11 โดยจะรอพบกับคู่ระหว่างสโลวาเกียหรืออาร์เจนตินานะครับ แข่งขันกันในวันที่ 30 กันยายน 2564 เวลา 3 นาฬิกานะครับ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าไทยจะสามารถได้อันดับที่ 11 ได้หรือไม่นะครับ ก็ต้องให้กำลังใจพวกเธออีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ